รีวิว TECNO POVA 5 Pro 5G มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Tecno ที่มาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวแรง รองรับเครือข่าย 5G และที่สำคัญฝาหลังมีไฟนะจ๊ะ ส่วนจะมีรายละเอียดอะไรบ้างครับ ก่อนไปรับชมคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้พวกเราด้วย เมื่อกดแล้วไปรับชมพร้อมกันกับผม Dream Money Up Let's go สำหรับคลิปนี้นะครับก็ตามกระแสเรียกร้องนะครับหลายๆคนที่คอมเมนต์มาว่าให้รีวิว TECNO POVA 5 Pro 5G ให้หน่อยนะครับรอบนี้มาแล้วนะครับอาจจะช้ากว่าช่องอื่นแต่ว่ามาแน่นอนนะครับผมต้องแจ้งอย่างนี้นะครับว่าซีรีส์ TECNO POVA 5 นะครับจริงๆเนี่ยเราเคยรีวิวเจ้าตัว POVA 5 ไปก่อนหน้านี้นะครับผมเป็นตัว LTE หรือว่า 4G นั่นเองนะครับแต่ว่าตัว Pro เนี่ยมันจะเป็นรุ่นอัปเกรดแล้วก็เป็นรุ่นที่รองรับเครือข่าย 5G นั่นเองนะครับแต่ว่าในไทยเนี่ยน่าจะเปิดตัวใกล้ๆนี้นะครับที่ผมจะปล่อยคลิปนะครับผมวันปล่อยคลิปเนี่ยน่าจะเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองแต่ว่าช่องอื่นก็พากันทยอยรีวิวแล้วนะครับผมแต่ว่าเราก็มาช้านะครับตามสไตล์เลยนะฮะเสียงคลิปนี้ก็อาจจะอู้อี้หน่อยเพราะว่าผมยังคงเป็นหวัดอยู่นะครับผมเป็นภูมิแพ้นะครับผมก็ฝากคุณผู้ชมนะครับช่วงนี้รักษาสุขภาพด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนว่า no sponsor นะครับไม่มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดแต่ถ้าอยากจะเข้านะครับอีเมลด้านล่างเลยนะครับผมติดต่อได้ <laughs> สามารถเข้ามาได้นะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยไม่มีสปอนเซอร์นะครับมารีวิวแบบ real ๆเลยนะครับโอเคก่อนอื่นเลยเรามา unbox กันก่อนนะครับผมสำหรับ TECNO POVA 5 Pro ตัวนี้นะครับผมกล่องเนี่ยก็จะเหมือนกันกับเจ้าตัว TECNO POVA 5 เลยนะครับผมจริงๆผมทำคลิป unbox ไว้แล้วนะครับใครยังไม่ได้ดูเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังนะครับกล่องเนี่ยมันจะเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันกับซีรีส์ก่อนหน้านี้ก็คือ TECNO POVA 5 ที่เป็น 4G นะครับผมซึ่งลักษณะกล่องเหมือนกันเลยนะครับอุปกรณ์ภายในกล่องก็คล้ายกันมากๆนะครับผมโดยภายในกล่องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยคู่มือการรับประกันต่างๆเข็มจิ้มซิมนะครับมีเคสใสนุ่มนิ่มและมีสายชาร์จอะแดปเตอร์ครบพร้อมใช้งานและที่สำคัญนะครับเห็นจากกล่องนะครับจะเห็นได้ชัดว่า Tecno เนี่ยเขามีการ collab นะครับหรือว่ามีการ X กันกับทาง Free Fire นะครับก็จะมีพวกสติกเกอร์ต่างๆนะครับน่ารักน่ารักแล้วก็จะมีโค้ดต่างๆสำหรับใส่ในเกม Free Fire นะครับอาจจะเอาไปแลกปืนหรือว่าอาจจะเอาไปแลกตัวละครนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ายังไม่ได้ไปลองแลกดูเลยนะครับผมก็จะมีโค้ดแถมมาให้ในกล่องพร้อมใช้นะครับผมมาดูตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับตัวเครื่องที่ผมได้มาเนี่ย2เครื่องด้วยกันนะครับก็จะเป็น2สีนะก็จะเป็นสีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเป็นเครื่องสีม่วงๆดำๆนะครับแล้วก็จะเป็นเครื่องสีเงิน ซึ่งจะเห็นได้ชัดว่าในกล้องนะครับเครื่องสีเงินเนี่ยจะดูได้ง่ายกว่านะครับลายหลังของเขานะครับมันก็จะเห็น simulation มากขึ้นนะครับดูเป็น system ดูเป็นอนาคตมากขึ้นนะครับก็ที่สำคัญตรงนี้นะครับมีไฟข้างหลังด้วยเจ๋งมาก และอย่างหนึ่งที่ผมชอบแล้วก็อัปเกรดมาจาก gen ก่อนอันนี้ก็คือฝาหลังเขานะครับเป็นกระจกรู้สึกว่ามันสัมผัสมันดีกว่าเดิมนะครับและก็เป็นรอยนิ้วมือง่ายกว่าเดิมนะครับแล้วก็ขอบตัวเครื่องนะครับก็จะมีความโค้งมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะมีความเงามากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้นะครับมีแจ็ครูฟัง 3.5 แถมมาให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากจะใช้งานนั่นเอง ประมาณนี้นะครับส่วนการดีไซน์ด้านหน้าของเขานะครับเขาใช้ชื่อว่า dot in display นะครับก็จะเป็นหยดแบบนี้นะครับผมตามสไตล์ที่ Tecno เขาพาเรียกละกันนะครับโอเค พูดถึงการใช้งานกันดีกว่านะครับโดยรุ่นนี้นะครับจะรันมาด้วยกับ Android 13 นะครับครอบทับมาด้วย HiOS เวอร์ชัน13 เช่นเดียวกันนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวล่าสุดนั่นเองนะครับชิปเซ็ตเลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity 6080 รองรับเครือข่าย 5G เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคือต้องแจ้งอย่างนี้ครับคุณผู้ชมตัวเก่าเนี่ยเขาเลือกใช้เป็น Helio G99 นะครับในตัวที่รองรับ 4G เนี่ยผมว่า G99 ก็ถือว่าแรงใช้ได้นะครับแต่ด้วยความที่ตัวนี้เนี่ยมันเป็น 5G นะครับแล้วก็มันอัปเกรดขึ้นมาดังนั้นความแรงความเร็วเนี่ย6080 จะแรงกว่านะครับและที่สำคัญการใช้งาน 5G เนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากสำหรับยุคปัจจุบันนะเพราะว่ามันมีเครือข่าย 5G แล้วมีเราก็ต้องใช้ถูกต้องไหมครับก็จะเร็วกว่าในด้านของการใช้งานต่างๆนะครับส่วนเรื่องของ RAM กับ ROM นะครับจริงๆเขาให้ RAM มา8 GB นะครับ Storage มีให้เลือก 2 แบบนะครับก็จะมีให้เลือกตั้งแต่ 128 GB แล้วก็ 256 GB นะครับแต่ว่า RAM เนี่ยสามารถ extended หรือว่า dynamic เพิ่มได้นะครับจาก8 GB เพิ่มได้อีก 8 รวมเป็น 16 นะครับแต่ว่าจากที่ผมไปใช้งานมาเนี่ยผมเพิ่มแค่อีก 3 ก็พอนะครับจาก 3 บวกกับ 8 เป็น 11 กิกพอแล้วนะครับเพียงพอแค่นี้เพียงพอแล้วนะครับการสลับแอปต่างๆ ชิวๆเลยนะฮะหรือถ้าเกิดว่าใครนะครับใช้งานแอปต่างๆที่แบบเยอะจริงๆ ก็เปิดเป็น8บวก8เป็น 16 กิกก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยเอาไปใช้เล่นเกมดู Netflix อะไรแค่นี้ครับผมว่า8 กิกบวกกับ3 กิกก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการ extended นะโอเค ส่วนเรื่องของ storage นะครับตัวนี้เนี่ยมันมี 2 ความจุใช่ไหมก็คือความจุ 128 กับ 256 ราคาต่างกันแค่300 บาทนะครับแนะนำให้เป็น 256 เอาสุดไปเลยนะครับมาพูดถึงการเล่นเกมนะครับการเล่นเกมเนี่ยผมไป test มาหลายเกมมากนะครับด้วยความที่มันเป็นมือถือเล่นเกมอะเนาะโหมดเกมเนี่ยยังคงมีมาให้นะครับก็จะมีโหมดเกมของเขานะครับตอนเข้าไปก็สามารถปิดแจ้งเตือนหรือว่าเตือนสุขภาพต่างๆได้เพิ่มประสิทธิภาพได้และที่สำคัญนะครับสามารถอัดหน้าจอหรือว่าแบบปิดแชทอะไรต่างๆ ระหว่างที่เล่นเกมได้ด้วยนะครับก็คือจะมีทั้งหมด 3 โหมดเหมือนเดิมนะครับมีโหมดโปรแกรมเมอร์โหมดสมดุลแล้วก็ประหยัดพลังงานนะครับประหยัดพลังงานก็จะ save แบตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเกมแรกที่ไป test มานะครับทั่วไปเลย ROV นะครับ patch ไทยปัจจุบันสามารถเปิดได้ที่ 60 เฟรมนะครับตัวนี้ก็เปิดสุด 60 เฟรมนะครับแล้วก็กราฟิกเนี่ยปรับเป็นระดับสูงไม่ใช่สูงสุดนะครับเป็นระดับสูงเฉยๆเล่นได้ลื่นๆนะครับอัดหน้าจอไปด้วยเล่นไปด้วยนะครับแทบไม่กระตุกเลย frame rate ก็อยู่ประมาณ 60-58 เฟรมนะครับตอนที่อัดหน้าจอเนี่ยมันก็จะหล่นไปประมาณ 58 เฟรมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้อัดหน้าจอมันอยู่ประมาณ 59 60 ประมาณนี้ครับถือว่าลื่นมากชิวๆ ROV จัดหนักได้นะครับ PUBG ตัวนี้เปิดได้ที่ความละเอียดเป็นสูงนะครับก็คือ HD นั่นแหละแล้วก็ frame rate ปรับเป็นระดับสูงนะครับสูงก็คือ 30 เฟรมนะครับก็เล่นได้ลื่นๆนะตอนจังหวะที่แบบบวกกัน fight กันหรือว่าอัดหน้าจอไปด้วยก็ชิลอ่ะผมว่ามันเล่นสบายเลยนะด้วยความที่ชิปเซ็ตตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่แบบไก่กาอาราเล่ทั่วๆไปนะครับส่วนเรื่องของ Free Fire ต้องพูดถึงหน่อยนะครับเพราะว่ากล่องเขาให้มาขนาดนี้นะครับผมไปเล่นมาก็ปรับสุดหมดทุกอย่างอัดหน้าจอไปด้วยก็ลื่นนะมีกระตุกนิดนึงมีกระตุกตอนที่จังหวะ fight กันวงท้ายๆมันจะงึกงักนิดนึงนะครับแต่ก็รับได้นะครับส่วนตัวผมรับได้นะส่วนเกมใหม่ๆ Metal Slug นะครับตัวนี้จะเล่นได้ไม่ใช่ระดับสูงมากนะครับเป็นระดับสูงเพราะว่าเครื่องมันจะแนะนำให้นะครับก็เล่นลื่นๆนะครับชิลๆนะจะมีกระตุกบ้างช่วงที่แบบว่าตัวละครออกมาเยอะๆๆๆๆแบบนี้นะครับแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับจริงๆอัดหน้าจอไปด้วยได้นะแล้วก็ Asphalt 9นะครับปรับระดับสูงสุดนะครับอัดหน้าจอไปด้วยเล่นไปด้วยไม่กระตุกเลยอันนี้เจ๋งมากนะครับและอีกเกมหนึ่งที่หลายคนน่าจะอยากให้ test นะครับก็คือ Genshin Impact นะครับตัวนี้ปรับระดับที่เครื่องตั้งค่าให้ตอนเข้าเกมนะครับเป็นระดับที่ต่ำสุดนะครับก็ถามว่าเล่นเป็นไงมันมีกระตุกนะครับมันมีกระตุกเลยแหละตอนหน่วงตอนจังหวะที่ใช้ Ultimate Skill นะครับแล้วก็มอนประมาณ 3-4 ตัวเองนะครับก็ถ้าลงดันหนักๆใหญ่ๆเนี่ยน่าจะลำบากอยู่นะครับผมถ้าจะให้แนะนำเนี่ยผมว่าฝืนเข้าเกินไปนะครับสำหรับ Genshin แต่ถ้าเกิดว่าเล่นเก็บเวลธรรมดาเริ่มต้นอะไรแบบนี้ไม่ได้แบบจริงจังมากผมว่าก็เล่นได้นะแต่อาจจะหน่วงบ้างนะครับจังหวะที่ใช้ Ultimate Skill เปลี่ยนตัวละครหรือว่าเจอ monster ลุมเยอะๆอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเพราะว่านี่มันมือถือราคาไม่ถึงหมื่นนะครับเล่น Genshin ได้ขนาดนี้ส่วนตัวผมว่าว้าวแล้วนะครับถือว่าว้าวมากนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมชอบนะครับก็จะเป็นในเรื่องของอุณหภูมิความร้อนนะครับตัวนี้เนี่ยเท่าที่ใช้มาถ้าเทียบกับเจ้าตัว POVA 5 ก่อนนะครับ POVA 5 เนี่ยตอนเล่นไปยังสัมผัสได้ถึงความอุ่นอยู่แต่รุ่นนี้ถือว่าการจัดการความร้อนดีมากนะครับเพราะว่าเล่นเกมไปเนี่ยเรียกได้ว่าประมาณชั่วโมงนึงได้อะแล้วก็จับไปคือมันอุ่นนะแต่ว่ามันอุ่นแบบไปทางเย็นนะครับอุ่นค่อนไปทางเย็นเลยนะครับก็ต้องแบบกดแรงๆจริงๆถึงจะรู้ว่าเฮ้ยมันอุ่นประมาณไหนแต่ผมแนะนำเลยนะครับน่าจะเหมาะกับพี่ๆที่เป็นไรเดอร์นะครับเพราะว่าเครื่องเนี่ยมันสามารถใช้งานกลางแดดได้ไหวนะครับสบายในเรื่องของแบตเตอรี่นะแต่เรื่องของความสว่างหน้าจอก็อาจจะพิจารณาอีกเรื่องนึงเพราะว่าตัวนี้เนี่ยสู้แดดเมืองไทยไม่ค่อยไหวสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าความสว่างเขาก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผมโอเคมาต่อที่เรื่องแบตเตอรี่นะครับตัวนี้เนี่ยให้ความจุแบตมา 5,000 มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็ว 68 วัตต์นะครับเมื่อเทียบกับตัวเก่าอย่าง POVA 5 ที่เป็น LTE นะครับตัวนั้นเนี่ยให้แบตมา 6,000 มิลลิแอมป์เป็นความจุที่เยอะสุดใน rate ราคานั้นนะครับแต่ชาร์จเร็วตัวนี้ให้มาถึง 68 วัตต์นะครับผมว่าชดเชยได้นะเพราะว่าใน rate ราคาไม่เกิน 7,000 บาทเนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ชาร์จเร็วที่สุดแล้วนะครับคือบางทีเทียบกับพวกหลักหมื่นได้เลยเพราะว่า 68 วัตต์ใน rate ราคานี้เนี่ยโอ้โหหาไม่ได้แล้วนะครับผมเร็วมากนะแล้วก็การรองรับชาร์จเร็วของเขาเนี่ยสุดยอดมากๆนะครับเพราะว่าตอนที่ใช้เนี่ยผมใช้คู่กับอีกเครื่องนึงอีกแบรนด์หนึ่งนะครับจะเห็นได้ชัดว่าตัวนี้เนี่ยจะชาร์จได้เร็วกว่าใช้เวลาชาร์จที่ประหยัดกว่านะครับใครที่ชอบชาร์จเร็วเนี่ยก็ตัวนี้แนะนำเลยนะครับแล้วก็ความอืดของแบตเนี่ยผมว่ากลางๆแล้วกัน 5,000 มิลลิแอมป์นะครับเมื่อเทียบกับรุ่นน้องของเขานะครับเพราะว่า 5 ธรรมดาเนี่ยจะรู้สึกว่าอึดกว่าก็แน่นอนมัน 6,000 มิลลิแอมป์เนาะมันก็ต้องอึดกว่าอยู่แล้วนะฮะมาพูดถึงไฮไลท์ดีกว่าที่เขาชูมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของฝาหลังที่มีไฟนะครับตัวนี้เขาเรียกว่า Turbo Light นะครับก็จะเป็นไฟฝาหลังนะครับตัวนี้เนี่ยสวยเท่นะสวยฉ่ำๆเลยแบบหล่อเท่เลยท่อเลยนะครับผมก็คือไฟของเขาเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันอยากจะเปิดก็เปิดได้นะครับมันจะมีวิธีเปิดอยู่นะครับตอนเปิดเนี่ยมันจะเปิดเฉพาะตอนที่เรามีสายเข้ามีสายเรียกเข้ามีแจ้งเตือนนะครับหรือจะเป็นการเข้าโหมดเกมนะครับผมเข้าโหมดเกมของเขาก็จะเข้าได้เหมือนกันตอนชาร์จแบตหรือแจ้งเตือนแบตเตอรี่ต่ำนะครับตัวนี้ไฟก็จะขึ้นมาเหมือนกันนะครับส่วนการปรับสีไฟต่างๆนะครับสามารถปรับได้เยอะมากนะครับผมก็จะมีโหมดพวกปรับนุ่มนวลความฝันอะไรต่างๆให้แบบมันกระพริบที่แตกต่างกันออกไปนะครับก็มีให้เลือกเล่นเยอะเลยนะครับวิธีก็ง่ายๆปัดเลื่อนหน้าจอลงมานะครับแล้วก็ตั้งค่าง่ายๆนะครับเวลาตั้งค่าเนาะส่วนเรื่องของกิมมิกเนี่ยผมว่ามันเท่อยู่แล้วนะเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยมือถือที่มีไฟข้างหลังเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับผมเทคโนเนี่ยเขาเห็นว่าเฮ้ยน้องๆชอบแหละก็เลยจัดเข้ามาให้เลยนะครับโอเคต่อกันที่เรื่องของหน้าจอนะครับขนาดหน้าจอให้มา 6.78 นิ้วนะครับความละเอียดเป็น Full HD Plus แผงหน้าจอเลือกใช้เป็น IPS LCD นะครับผมค่า refresh rate 120 Hz นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับผมคือจอเนี่ยพูดอย่างนี้เหมือนกับตัว TECNO POVA 5 ธรรมดาเลย เหมือนเดิม เหมือนเดิมจริงๆนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นขนาด panel ค่า refresh rate ความละเอียดเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับเมื่อเทียบกับตัว TECNO POVA 5 ธรรมดานะครับตัวนี้เนี่ยจอ 120 Hz นะครับสามารถปรับเป็น 60 Hz 90 Hz แล้วก็ 120 Hz ได้แต่ว่าถ้าปรับเป็น dynamic นะครับรู้สึกว่ามันมีความหน่วงอยู่นะด้วยความที่บางทีมันสวิตช์แอปไม่ทันแต่เราจะไปเอาอะไรมากกับมือถือราคาประมาณนี้เนาะมันก็ยอมรับได้แล้วกันนะครับผมว่าการสวิตช์แอปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้แบบ chipset มันประมวลผลไม่ทันอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าจะให้แนะนำจริงๆใครที่ชอบแบบลื่นปื๊ดไปเลยนะครับก็ปรับเป็น 120 Hz ตลอดเวลาก็ได้นะครับเพราะว่าแบตผมว่ามันน่าจะอยู่ไหวอยู่นะครับสำหรับ 5,000 มิลลิแอมของเขานะส่วนเรื่องของความสว่างหน้าจออย่างที่พูดไปนะครับก่อนหน้านี้ก็คือ 580 nits นะครับในเรื่องของความสว่างหน้าจอผมว่ามันแอบน้อยไปนิดนึงนะครับเมื่อเทียบกับแดดบ้านเราที่มันแบบออร่าขนาดนี้นะครับผมทำให้แสงสว่างเนี่ยอาจจะสู้ไม่ไหวสักเท่าไหร่นะครับแนะนำให้เข้าร่มเนาะอย่างที่บอกไปว่าพี่ไรเดอร์เนี่ยเหมาะมากด้วยความที่อุณหภูมิความร้อนของเขาเนี่ยมันไม่ค่อยร้อนเลยนะครับสู้แดดไหวแต่เรื่องของความสว่างหน้าจอเนี่ยอาจจะต้องแวะพักต้นไม้หน่อยหรือว่าแบบเข้าร่มนิดนึงอาจจะมองเห็นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาไปสู้กลางแดดเปรี้ยงๆจริงๆเนี่ยไม่น่าไหวนะครับแต่ก็ยอมรับใน rate ราคานี้เนาะก็สู้แดดก็ไม่ค่อยไหวนะครับส่วนใหญ่เขาจะเล่นในร่มกันนะครับการใช้งานมัลติมีเดียเป็นไงบ้างครับหน้าจอในเรื่องของ feeling การ touch อย่างที่บอกไปนะครับแนะนำถ้าอยากได้ลื่นๆจริงๆปรับ 120 Hz ไปเลยไม่ก็เป็น 90 Hz จะลื่นกว่าแบบ dynamic นะครับเพราะว่า dynamic เนี่ยผมว่ามันยังปรับไม่ทันบางแอปมันยังกักๆไว้อยู่นะครับตัวนี้เนี่ยดู YouTube ได้ที่ 2K กันเลยนะซึ่งถือว่าโอเคนะครับภาพเนี่ยยังมีความคมชัดติดความกลิ่นอายความเป็น Tecno อยู่นะครับ Netflix ดูได้ L1 เลยนะดูซีรีส์สบายนะครับดูอนิเมะดูซีรีส์หรือว่าจะเอาไปฟังเพลงก็ได้เช่นเดียวกันนะครับด้วยความที่ตัวนี้เนี่ยมีลำโพงคู่นะครับเพราะว่าเขาให้ลำโพงคู่แบบ High Res แล้วก็รองรับ DTS มาด้วยนะครับประสิทธิภาพเสียงเป็นยังไงไปลองฟังดูนะครับ
แจกเขาเบิ่งคักคักก่อนหน้าบักได้คือเป็นผู้สาว
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยไข่มุกอยู่ไหน มันอยู่ไหน ไปไม่ได้
저 사람은 돈에 대한 촉이 엄청난 사람이었어. 이건 뭐 손만 대면 터지는 마이다스의 손. 당시에 은행원이었던 나는
เรื่องของเสียงเนี่ยต้องแจ้งอย่างนี้นะครับจากที่ผมเนี่ยใช้มาเยอะมากสำหรับมือถือนะครับตัวนี้เนี่ยเสียงนะครับจะเน้นไปด้านของโทน mid ไปสู่โทน high นะครับก็คือเสียงสูงเสียงกลางเนี่ยจะออกเยอะมากนะครับจะแผดแล้วก็ใครที่ชอบเสียงเบสนะครับตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมาะเพราะว่าเสียงเบสเนี่ยน้อยมากน้อยจนแทบไม่เห็นเลยนะครับเพราะว่าบางเพลงเนี่ยผม test เนี่ยจะฟังเสียงเบสแล้วก็สัมผัสต่างๆนะผมรู้สึกว่าแทบจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเบสสักเท่าไหร่นะครับสายเบสเนี่ยอาจจะต้องมองไว้เป็นพิข้อพิจารณาก็ได้นะครับแต่เขาก็ชดเชยนะเขามีแจ็คหูฟัง 3.5 เอาไว้แบบใส่หูฟังฟังอะไรประมาณนี้เรื่องของมัลติมีเดียก็ประมาณนี้นะครับมาต่อที่เรื่องของกล้องกันบ้างนะครับกล้องเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเหมือนกับตัว TOVA 5 ทุกอย่างเลยนะครับเพราะว่าให้กล้องหลังมา 2 ตัวนะครับตัวเป็นหลัก 50 ล้านนะครับบวกมาด้วยกับ depth sensor อีก 1.08 ล้านนะครับกล้องหน้าให้ความละเอียดมา 16 ล้านพิกเซลนะครับสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 2K 30 เฟรมนะครับจากที่ไปใช้งานมาเขาก็มีโหมดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด Portrait นะครับรูปโหมดบุคคลนะครับจะมีโหมด HDR นะครับก็สามารถเปิด HDR ได้นะครับมีโหมด Beauty ด้วยนะครับก็จะสามารถปรับ Beauty ได้นะครับปรับเบลอหลังอะไรต่างๆได้โทนของภาพเนี่ยด้วยความที่มันเป็นมือถือที่เน้นในเรื่องของเกมเนาะภาพก็อาจจะไม่ได้เน้นมากแต่เรื่องของความละเอียดแล้วก็ความ Beauty เนี่ยยังคงมีมาให้นะครับโทนสีออกเน้นแนวอมเหลืองนะครับแล้วก็ bokeh เนี่ยจริงๆมันปรับระดับได้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับในเรื่องของเลนส์ depth นะแต่ก็ถือว่าตัดขอบได้ดีนะครับสำหรับมือถือ gaming สักเครื่องหนึ่งที่จะเอาไว้ถ่ายภาพแบบขำๆอะไรแบบนี้นะครับส่วนเซลฟี่กล้องหน้าก็สามารถทำได้นะแล้วที่ประทับใจก็คือมันสามารถถ่ายวิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังได้เป็น 2K 30 เฟรมทั้งคู่นะครับหรือใครจะถ่ายแค่ 1080p ก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้สามารถถ่ายได้ที่ 1080p 60 เฟรมทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะครับเรื่องของกล้องก็อาจจะไม่ได้เน้นมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรื่องของความละเอียดกล้องเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะจริงๆเขามีโหมดกลางคืนมาให้ด้วยนะครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่ค่อยได้ถ่ายสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่ค่อยเที่ยวกลางคืน <laughs> โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับโดยรวมๆเนี่ยผมให้คะแนนเขาอยู่ระดับเกือบสูงเลยนะเพราะว่าหนึ่งที่ชอบก็คือเล่นเกมได้ไม่ร้อนนะครับเล่นได้ลื่นๆที่แปลกใจคือเล่น Genshin ได้อะคุณผู้ชมมันน้อยมากนะครับสำหรับมือถือราคาขนาดนี้นะครับอ่ะเรามาพูดถึงราคากันบ้างดีกว่านะครับด้วยความที่หล่อเท่เลยท่อมีไฟข้างหลังแบบนี้นะครับมีความจุให้เลือก2ความจุอย่างที่บอกไปราคาต่างกันแค่300 บาทนะครับความจุแรกเป็น RAM 8 GB นะครับ Storage 128 ราคาเปิดมาที่ 6,699 บาทนะครับส่วนอีกความจุหนึ่งนะครับเป็น RAM 8 Storage up ไปเป็น 256 GB เลยนะครับราคาอยู่ที่ 6,999 บาทนะครับราคาต่างกัน 300 บาทได้ Storage เพิ่มขึ้นมาอีก 1 เท่านะครับส่วนตัวผมแนะนำให้อัพขึ้นไปเลยนะครับจะดีที่สุดนั่นเองนะครับเหมาะมากๆกับคนที่เอาไปเล่นเกมนะครับเพราะว่ามันเป็นมือถือ gaming นะครับเหมาะมากๆกับคนที่ชอบเล่นเกมแล้วก็มีไฟด้านหลังแบบใต้แบบไฟ RGB อะไรประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว TECNO POVA 5 Pro นะครับตัวนี้เนี่ยจะต่างจาก TECNO POVA 5 ธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของชิปเซ็ตอย่างที่บอกไปนะครับตัว 4G กับตัว 5G ต่างกันแน่นอนนะครับในเรื่องของการเล่นเกมอุณหภูมิตัวนี้ทำได้ดีมากกว่านะครับแบตเตอรี่ต่างกันนะครับส่วนเรื่องของจอกับกล้องเนี่ยแทบจะเหมือนกันทุกประการเลยนั่นเองนะครับโอเคสำหรับเจ้าตัว TECNO POVA 5 Pro ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมชอบตรงไหนหรือว่าไม่ชอบตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยนะครับอย่างที่บอกไปว่าสีที่วางจำหน่ายในไทยเนี่ยน่าจะมีแค่2สีนะครับก็คือสีไอเนี้ยสี dark อะไรสักอย่างเดี๋ยวขึ้น insert นะครับแล้วก็จะมีสีเงินนะครับส่วนอีกสีนึงเนี่ยมันเป็นสี limited Free Fire นะครับจริงๆมันไม่น่าใช่สีนะครับมันน่าจะเป็นกล่องมากกว่าเพราะว่าผมได้กล่องทั้งคู่มาก็จะเป็นแบบ Free Fire แบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมชอบนะครับหรือไม่ชอบตรงไหนก็คอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราและที่สำคัญกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับถ้าเกิดว่าดูใน YouTube กด See First ไว้ด้วยนะครับฝากไปติดตามแพลตฟอร์มอื่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram นะครับหรือว่าจะเป็น TikTok นะครับชื่อเหมือนกันหมดเลย ZZT หรือว่า ZZT ZIXZESTER นะครับชื่อนี้มีแค่พวกเรานั่นเองนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream Molly Up ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนและกอย